คุณป้าวัย 68 ปี รักหนุ่มรุ่นลูกอายุห่าง 43 ปี เจอกันแค่ 3 วันก็ปิ๊ง ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์ไม่หวั่นคนนินทา นึกว่าย่าหลานข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของเค หญิงวัย 68 ปีจากสหรัฐแอร์เบรก หนุ่มวัย 25 ปีจากไนจีเรีย พวกเขาเปิดเผยเรื่องราวความรักต่างวัย ผ่านทางรายการทูรีในตอน Love Don't Judge เคและแอลเบกรู้จักกันครั้งแรกผ่านทาง Facebook เมื่อเขากดไลค์โพสต์ของเธอ จากนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาได้พัฒนา เธอไม่คาดคิดเลยว่าการกดไลค์ในครั้งนั้น จะนำไปสู่การแต่งงานในวันนี้ เขามาไลค์โพสต์ของฉัน จากนั้นเขาก็เปลี่ยนสถานะจากคนกดไลค์มาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ฉันสามารถเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง ความสัมพันธ์ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเคยล้มเหลวในชีวิตคู่ถึง 3 ครั้งในช่วงแรก เคจึงระมัดระวังกับการถูกหลอกมากขึ้น แต่ความซื่อสัตย์และความจริงใจของเขาทำให้เธอเปิดใจ หลังจากเจอกันแค่ 3 วัน เขาก็ขอเธอแต่งงาน แม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลก็ตาม หมอดูเคยบอกผมว่าผมจะได้แต่งงานกับผู้หญิงผิวขาว และผมก็เชื่อว่าเคคือคนนั้น แม้ว่าโชคชะตาจะนำพามาเจอกัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เคถูกกล่าวหาว่าเป็นย่าของแอลเบรก ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนก็มีแต่คนสนใจและแอบถ่ายรูป นอกจากนี้บางคนยังกล่าวหาแอลเบรกว่าแต่งงานเพื่อกรีนการ์ด ทั้งนี้เคยังมองโลกในแง่ดี เธอกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่า เธอไม่เคยสัมผัสถึงความรักเช่นนี้มาก่อน และความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับเธอ ฉันไม่รู้สึกว่าตนเองแก่เลยเมื่ออยู่กับเขา ฉันรู้สึกเด็กมาก เหมือนกับสาววัยรุ่น นี่คือคนที่ฉันจะอยู่ด้วย ฉันแค่รอให้เขาเกิดนานไปหน่อย เขาปฏิบัติต่อฉันราวกับราชินี และฉันเป็นคนสำคัญที่สุดของเขา ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ